สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะน้องบี
สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ เฮลท์ตี้คลับ คลับของคนรักสุขภาพค่ะ พบกับบีบุญสิริจึงจรัสทรัพย์และหมอกระต่ายแพทย์หญิงวนาพรวัฒนกุลค่ะ
น้องบีค่ะ
ค่ะ
ช่วงนี้ก็ เอ่อ มีโอกาสไปดูแลคนพิเศษหลายๆคนมาค่ะ
อืม คนพิเศษ หมายถึงว่าพิเศษใส่ไข่สอง <laughs> หรือว่าก๋วยเตี๋ยวพิเศษชามนึง
<laughs>
<laughs> แล้วคนพิเศษมันเป็นยังไงคุณหมอความหมายมันเป็นยังไง
โอเค
ใครคือคนพิเศษนะคะ
ก็แหม ขอบคุณนะน้องบีเนี่ยเปิดมุกตั้งแต่ต้นรายการ
เออ <laughs>
ก็ในอาที่ที่คนในสังคมน่าจะคุ้นเคยก็คือ เอ่อ เอ่อ หมายถึงเด็กๆที่มี
อา
เอ่อ ความพร่อง
อืม
ทางอะไรบางอย่างที่ทำให้การเรียนเขาไม่เป็นปกติทำให้การสื่อสารเขาไม่เป็นปกติ
อืม อืม อืม
ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเด็กออทิสติก กลุ่ม แอล ดี กลุ่มสมาธิสั้น
อืม
เอ่อ กลุ่มสติปัญญาเนี่ย รวมๆเรียกเด็กพิเศษหมดเลย
อืม แล้วถ้าอย่างถ้าเป็นพิ พิกลพิการอย่างงี้ เรา เราเรียกว่าเขาเป็นคนพิเศษไหมคะหมอ?
เอ่อ เออ เราไม่เรียกเนาะ แต่เราไปเรียกว่าเป็นคนพิการหรือทุพพลภาพอะไรก็ว่าไป
อืม อาๆอืม
แต่ถ้าวันนี้เราจะเรียกรวมๆว่ากลุ่ม กลุ่มคนที่มีความแตกต่างที่ต้องการการดูแลเป็นพิเศษ
อา ค่ะ
เราก็เรียกกลุ่มคนพิเศษก็ได้เนาะ
แต่ว่าทางรัฐบาลมันจะมีคำหนึ่งที่บอกว่ากลุ่มเปราะบางหมอ
เลยไง ใช่ๆ
<chuckles> อาก็จะรวมไปถึงคนแก่
มัน ใช่
อา อะไรอีก
มันแปลมาจากภาษาอังกฤษ fragile มันว่าแบบเปราะบางกรอบแตกง่ายอะไรอย่างเงี้ย
อืมๆอา
เราจะใช้ในที่นี้ในรายการวันนี้อาจจะหมายถึงคนลักษณะนี้ที่แตกต่างที่ต้องการการดูแลเข้าใจเป็นพิเศษแล้วกันนะ
ค่ะ ใช่ อื
คนพิเศษในรายการวันนี้คือคนที่ต้องการความรักมากเป็นพิเศษ
ม
ความใส่ใจมากเป็นพิเศษ
อืม
และโอกาสมากเป็นพิเศษ
ค่ะ อืม ๆ
เพราะ เพราะว่าเขาเป็นเช่นนั้น
อืม
ค่ะ ไม่ได้เพราะว่าเราต้องช่วยเหลือกัน ไม่ใช่เพราะเราอยากได้สังคมที่ดีอย่างเดียว แต่เพราะให้เรายอมรับว่าก็เขาเป็นเช่นนั้น
อืม อืม ในข้อมูลที่หมอมีอะค่ะ เอาเฉพาะขอนแก่นก็ได้นะคะ
อืม
คนพิเศษที่อยู่ในขอนแก่นเนี่ย
ที่ โอเคที่จดทะเบียนนะคะ
อืม
ในฐานะคนพิการนี้เนาะ ประมาณเจ็ดหมื่น
อือ ๆ
กว่าคน
เจ็ดหมื่น โอ้โฮ
ใช่ ทั้งจังหวัดขอนแก่นเนาะ
โอ้โฮอันนี้รวมทุกอย่างใช่ไหมคะหมอ?
ค่ะจำนวน ทุกอย่างทุกประเภท เจ็ดหมื่น กว่าแล้วก็เพิ่มขึ้นโดยตลอดอยู่แล้ว
อืม เฉพาะน้อง ๆ เด็กพิเศษนี่เท่าไรคะ?
ไม่เยอะเท่าไหร่อะค่ะ หลักพันค่ะอ่าไม่
หลักโอ้ <chuckles>
แต่ว่าที่เยอะมากที่สุดหลัก สามสี่ หมื่น ครึ่งหนึ่งเลยจะเป็นกลุ่มกาย ร่างกาย
อา
อย่างคนไข้อัมพาตอัมพฤกษ์ก็เป็นกายใช่ไหมคะ อะไรอย่างเงี้ยก็
อือๆๆ
ผู้สูงอายุที่อายุมากๆ มากๆ มากๆ ก็กลายเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายไป
อ
ก็เลยกลุ่มนี้จะค่อนข้างเยอะ
ืม
หูหนวกตาบอดก็ไม่ได้มากอะไร
อืม
ไม่ได้มากนักอะไรอย่างเงี้ย
อืมๆ
แต่ว่าจากตรงนี้เยอะมากๆเลย
อืม อืม
ซึ่งคนกลุ่มนี้เขาก็แตกต่างจากคนปกติแล้วกันนะ ถ้า
อืม ๆ
มีแขนขาครบมีสติปัญญาพอควรทำงานทำการได้แบบนี้
อืม
เรียกว่าถ้าเรียกอย่างนี้ว่าปกติ ถ้าเราก็เรียกอย่างนั้นว่าพิเศษ ก็คือต้องการการดูแลเป็นพิเศษ
อืม
แตกต่างจากกลุ่มอื่นๆ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ใช่การดูแลแค่เฉพาะด้านร่างกาย
อื
อยากจะให้เข้าใจว่าจิตใจด้วยที่มันต้องพิเศษออกไปอืม
อืม หรือบางทีเราเห็นนะหมอ นาน ๆ เราจะเห็นที เราจะไม่ค่อยเห็นคนเหล่าเนี้ยออกมาใช้ชีวิตกับสังคมส่วนใหญ่สักเท่าไร
อือ ๆ ๆอืออือๆ
ทำไมถึงเป็นอย่างงั้น?
ก็มันออกมาไม่ได้
อา
ออกมายาก อา อยู่ขอนแก่นมาจนปูนนี้นะคะ มีภาพประทับใจอยู่ภาพเดียวน่ะ
อืม
แต่กับคนพิเศษเนี่ยนะ
อืม
คือวันนั้นหมอเห็นคนพิการตาบอดค่ะ
อืม
เดินด้วย ช ไม้เท้าขาวคนเดียวข้ามถนนอยู่
ค่ะ
เห็นครั้งเดียวในชีวิต
อืมเออค่ะ
ที่ขอนแก่น แต่ว่าถ้าเราไปต่างประเทศเราเห็นเรื่อยๆอ่า
อา
ยัง ยังเป็นอย่างงี้อยู่
อืม ๆ
ถามว่าคนตาบอดสักคนหนึ่งจะออกมาใช้ชีวิตอิสระนอกบ้านได้ไหม?
อืม ก็ ก็ได้ แต่จะลำบากหน่อย
ใช่ อาอาการเดินทางจะขึ้นสองแถว
อืม ใช่ เออ
จะเห็นไหม
ไม่เห็น
เออ เราจะขึ้นได้ยังไง
เออ จะไปยังไงจะอือเออ
จะไปยังไงจะเดินยังไง อะ ถ้าเดินฟุตบาทเดินไปได้
อืม
ฟุตบาทของเรามีสิ่งกีดขวาง เยอะไหม
อืม ๆ
เออ มีอะไรความเสี่ยงมากมาย
อืม
เคยฟังสัมภาษณ์ เอ่อ นายกสมาคมท่านหนึ่งที่เป็นคนตาบอดเนี่ย ท่านก็
อืม
ท่านบอกว่าท่านเคยตกท่อที่กรุงเทพถึง สองครั้ง
อื
อย่างเงี้ยค่ะ
ม
ก็คือ ก็เป็นอย่างงั้น ก็อุปสรรคเยอะเนาะ
อืม
หรือถ้าไม่ใช่หูตาอะไรพวกนี้ ไม่ใช่ข้าง ร่างกาย พ่อแม่สักคนที่มีเด็ก ลูกเป็นเด็กพิเศษ ไม่ว่าพิเศษอะไรก็ตามเนี่ยโอ้โฮ
อืม
บางทีการจะพาลูกออกไปข้างนอกเนี่ยมันต้อง ปกติ พ่อแม่ปกติก็มีกระเป๋าใหญ่แล้ว นะ
อืมมีอุปกรณ์อะไรบ้างข้างใน
เออ ผ้าอ้อมอะไรสารพัด อาหงอาหาร
เออ
ใช่ไหม นี่เด็ก ๆ เนาะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเป็นเด็กพิเศษเนี่ยก็ต้องมากขึ้นอีกว่า เอ๊ะ แล้วลูกเราจะเป็นยังไง เขาจะฉะไหมนะ
อา
อา เขาจะทำเสียงโวยวายไหม เขาจะอุจจาระปัสสาวะเป็นยังไง คนอื่นจะยอมรับได้ไหม
อืม
ถ้าลูกเราเป็นอย่างงู้นอย่างงี้ เออ เรา เราเองในฐานะคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายที่พาลูกหลานไป
อืม
เราเองอะทนสายตาคนอื่นที่มองมาที่เราไหม ได้หรือเปล่า
อืมอืม
เพราะว่าสายตานั้นไม่ได้สายตาเชิงบวกใช่ไหม
อืม เราก็ไม่รู้ว่าคนนั้นเขาจะมองยังไง
ส่วน อ่า ความรู้สึกของมนุษย์ทั่ว ๆ ไปเวลาเห็นเด็กที่แตกต่างเนี่ยเออ
อืม
ติ ถ้าเขาทำเสียงดัง เอะอะโวยวายดู
อือ ๆ ๆ
เอ่อ ดูวุ่นวายเนี่ย
อืม
สิ่งแรกที่มนุษย์ทำ เรายังไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นอะไร แต่ว่าเรา สายตาเราจะเชิงลบก่อนถูกไหม
ถูก ประมาณว่าลูกเธอไม่ได้น่ารักกับคนทุกคน
เออ
อะไรอย่างเงี้ยเออ
อะไรประมาณนั้น หรือว่าตกใจ หรือทำเสียงเอ็ดกันไป
อืม
ซึ่งเราก็ มนุษย์ทุกคนก็มีปฏิกิริยาอย่างนั้นได้ เพราะเราก็กลัว เราไม่รู้ว่าเด็กคนนี้เป็นอะไร อะไรอย่างเงี้ย
อืม คือแม้กระทั่งเอาจริง ๆ หมอไม่ต้องพิเศษก็ได้นะ ขนาดเราลูกปกตินะหมอ
อืม
แล้วเวลา
อืมๆ
แล้วอย่างบีเคยเจอเคสหนึ่งที่อ่านเจออะค่ะ มีคุณแม่คนหนึ่งเขาจะได้เดินทาง จำเป็นต้องเดินทาง แล้วลูก
อืม
เพิ่งเกิดได้ไม่กี่วัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋ออา
แล้วแล้วเขาก็
มีขนมอา
ใช่ มีขนมไปแจกทุกคน แต่อันนั้นคือมันจะต้องเหนื่อยมากแน่ ๆ เลยอะหมอ
ใช่อันนั้นก็น่ารักมากเนาะก็
อืม
เพราะว่าต้องเดินบน ทางบนสายการบิน แล้วลูกก็เล็ก
อืม
เด็กเล็ก ๆ เนี่ยเขาจะร้องเสียงดังเมื่อไหร่ก็ได้
ใช่
คุณแม่คนนี้ก็เกรงใจผู้โดยสารทุกคน
อา
ก็เลยแจกขนมพร้อมคำพูดไพเราะแสนไพเราะให้เนาะ
อืมอืม
อันนี้ก็ตัวอย่างหนึ่งของความเป็นพ่อเป็นแม่กับการรับผิดชอบต่อชีวิตลูก ใช่ไหมคะ นี่ขนาด
อืม ๆ
นี่ก็เด็กปกติเนาะ
อืม
แต่เด็กพิเศษเนี่ยเขาก็มีอะไรพิเศษมากกว่านั้นไปอีกเยอะ ๆ ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ เขาก็จะ เอ่อ นอกจากเขาจะสื่อสารไม่ได้แล้ว บางบางครั้ง
อืม
ความพิเศษบางอย่างไม่สามารถพูดได้ค่ะ
อืม
แต่เขา ร้องได้ค่ะ
อืม ๆ
เขาก็ร้องอย่างเดียวเลย
อืม
เสียงก็ดังมาก อย่างเงี้ย ซึ่ง โอ้โฮ จะรับมือกันยังไง อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เป็นเหตุให้ที่พ่อแม่หลายคนก็เลยไม่ได้พาลูกพิเศษออกจากบ้าน
อืม
เพราะว่าไม่ปลอดภัยทุก ทุก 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 ทุกมิติเลย จาก
อืม ๆ
ทั้งตัวเด็กเอง ทั้งคุณพ่อคุณแม่เอง แล้วก็พื้นที่ตรงนั้น
อืม
ก็เลยไม่ได้ เราเลยไม่เห็น แต่ว่าก็
อืม ๆ
อันนี้ก็ได้ไอเดียจากต่างประเทศเนาะ เขาก็บอกว่า มันก็มีบางประเทศที่เขาก็มีวันนัดพบกันน่ะ คือวันที่ทำชุมชนนั้นน่ะ
อืม
พากลุ่มเด็กพิเศษออกมาที่สวนสาธารณะได้
อืม อ
แล้วก็ให้คนืทั่วไปที่อยู่เดินเล่นในสวนสาธารณะมาเจอกัน
ม อา ๆ ๆ
เออ ซึ่งหมอรู้สึกเป็นไอเดียที่ดีมาก
อา มันก็เหมือนแบบเปิดโลกอีก อีก อีกใบหนึ่งให้กับคนอื่นด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
เออ
ท่านผู้ฟังที่ฟังอยู่ก็ คือหลายครอบครัวเนี่ย เรียกว่าเด็กแทบจะถูกขังอยู่ในบ้านเลย
อืม
เขายังเป็นเด็กอยู่นะ แต่เขาไม่มีอิสระ ไม่มีสนามเด็กเล่นสำหรับเขา
คุณหมอเขาก็มีความเครียดเหมือนเรา
ใช่ เขาก็จะเครียดมากค่ะ
อืม
คือเราปกติถ้าอยู่ ขังอยู่ในบ้านทุกวัน เราก็เครียดอยู่แล้วนะ
อืม ๆ
อันนี้เขาก็สารพัดเรื่อง อะไรอย่างเงี้ย
อืม
นั้นการ การที่มีสังคมที่เข้าใจเรื่องนี้มากขึ้น การที่มีพื้นที่ที่ยินดีโอบอุ้มโอบรับเขามากขึ้น ก็น่าจะช่วย เอ่อ เยียวยาคุณพ่อคุณแม่
อืม
ช่วยบำบัดให้เด็กมีสุขภาพจิตดีขึ้น
อืม
แล้วก็น่าจะส่งผลต่อพัฒนาการ พัฒนาการเชิงบวก เชิงดีขึ้นได้
เราสามารถวัดได้ไหมคะว่า การที่เราทำกิจกรรมแบบเนี้ย เด็ก ๆ ดีขึ้น สุขภาพจิตดีขึ้นยังไงบ้าง?
โอ้ วัดได้สารพัดเลยค่ะ
เออ
ตั้งแต่ อ่า เดี๋ยวเราก็สังเกตนะ
อืม
เราเวลาทำกิจกรรมมันก็สังเกตจากที่ ที่เมื่อกี้กรี๊ด ๆ ๆ อยู่ตอนนี้สงบลงแล้ว
อืมๆ อ๋อ ดูจากพฤติกรรมด้วย
อืม ใช่ พฤติกรรมจาก เอ่อ แววตา รอยยิ้ม จากมุมมองของผู้ ส คุณพ่อคุณแม่ที่สังเกตอยู่
อืม
จากที่เด็กก่อนหน้านี้ไม่สื่อสารเลย
อืม
เดี๋ยวนี้สื่อสารเยอะขึ้นมาก สบตาเป็นแล้ว
อืม
อะไรอย่างเงี้ยซึ่งคนที่อยู่ใกล้ชิดทุกวันเนี่ย
อืม
เขาจะเห็นได้ถึงการเปลี่ยนแปลงเมื่อ เมื่อเรา ส ให้การบำบัดที่ถูกต้องกับเขา อืม
แต่ละคนนี่เหมือนกันไหมคะ?
โอ้ ข้อพิเศษอย่างหนึ่งของเด็กพิเศษ คือของความเป็นพิเศษต่าง ๆ นี้นะคะ คือไม่มีใครเหมือนกัน
หมายถึงว่า แนวทางวิธีการบำบัดก็ไม่เหมือนกันด้วย
เออ ไม่เหมือนกันเลย หลักการอันเดียวกันอยู่ แต่ว่าคนแต่ละคนจะมีวิธีที่จะเหมาะกับเขาต่างกันหมด
ยกตัวอย่างหมอ
เด็กคนหนึ่งที่เพิ่งเจอเนี่ย เอ่อ เขาไม่สาม เขาพอพูดได้บ้างนะ พูดเป็นคำแบบว่า
อา
แต่เขาอาจจะไม่สามารถพูดว่า พูดเป็นคำเผื่อแสดงความรู้สึกได้
อาๆ
แต่ถ้าให้เขียน เขียนได้
อ๋อ
เออ
แล้วอย่างบางคนที่แบบมีอาการแบบ
โยกตัวตลอดเวลาใช่
โยกตัว เออ อันเนี้ยคือเราเดาได้ไหมว่าเป็น
ซึ่ง
เป็นความ การสื่อความหมายว่าอะไร?
เอ่อเขาก็มี เขาบอกว่า เขา เด็กกำลังจะ เอ่อ เรียกว่าไงล่ะ หาวิธีคลายเครียดตัวเอง
อ
อย่างเงี้ยค่ะ
ืม
ค่ะ เล่นกับตัวเอง ไม่มีใครเล่นด้วย
คือมันไม่สามารถที่จะสื่อสารเป็นคำ มันก็เลยต้องออกมาเป็นอากัปกิริยา
ใช่ ซึ่งจะ อันนี้ก็เป็นข้อสันนิษฐานเท่านั้นนะจะจริงกับเด็กคนนั้นหรือเด็กคนอื่นแค่ไหนเนี่ย
อาๆค่ะ
เรียกว่าผู้ดูแลก็ต้องแบบสังเกตมาก แล้วก็หาวิธี
อืม
เอ่อ ทำให้วิ พฤติกรรมนั้นมันหายไป ด้วยวิธีการต่าง ๆ ด้วยความเข้าใจ
สงสัยอีกอันหนึ่งหมอ อย่างเช่น พลังงานลบบวกของคนที่ดูแลเขาเนี่ยมีผล
มิ มาก มาก
อ๋อ ก็คิดว่าเขาฟังไม่รู้เรื่อง แล้วเราก็พูดจาไม่ดีใส่เขาไปแบบนี้ไม่ถูก
โอ้ไม่เลย เด็กพิเศษเขาไม่ได้หูหนวกนะคะ
อืม อา
อา แต่เขาแค่พูดไม่ได้
อา อ
งั้นืเขาได้ยิน
ม
อะ ส่วนหนึ่งการได้ยิน ได้ยินอยู่ สอง มนุษย์เราเนี่ย บี เรานั่งอยู่ด้วยกัน อย่างเงี้ย
อืม
ถ้าหมอเครียดเนี่ย ไม่ได้พูดอะไรเลย
อืม ๆ
แค่เครียด รู้สึกเครียดข้างใน
อืม
บีรับรู้ได้ไหม?
โอ๊ย ขนลุกขนพองหนาวสั่นพะนั่น อืม
ฉะนั้น ม มนุษย์ มนุษย์ทุกคนมีพลังงาน มีความสามารถที่จะรับรู้อารมณ์คนอื่นอย่างงี้ได้อยู่เสมอ
อือ ๆ ๆ
รับแล้วก็ซึมซับเข้าไปด้วย เหมือนถูกเหนี่ยวนำ
อืม อืม
บางทีบีก็ยัง ยังอารมณ์ดี ๆ อยู่ แต่ว่านี่เขาบูดมาเรื่อย ๆ บูดมาเรื่อย ๆ
อืมๆ
ก็อาจจะชักพาให้บีบูดขึ้นมาก็ได้
อืม ๆ ๆ
มันเหนี่ยวนำกันได้ด้วยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ที่เครียด เครียดอยู่ เด็กพิเศษก็อาจจะรับพลังลบนั้นมาเรื่อย ๆ
อื
เขาก็
ม
สามารถมีพฤติกรรมเชิงลบออกมาได้ด้วยเหมือนกันค่ะ
อืม
ดังนั้นการดูแลคนพิเศษ ก็คือการดูแลคนดูแลคนพิเศษ
อืม อ้อ คนข้าง ๆ ก็สำคัญมากเหมือนกัน
โอ้ สำคัญสำคัญ
โดยเฉพาะพลังของคุณแม่เนี่ยเนาะ
ใช
ของคุณแม่
่
คุณพ่อ คนที่ดูแล โอ้โฮ
หมอคิดว่าต้องดูแล ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อะ
อ้อ <chuckles>
<chuckles> ต้องมากกว่าเด็กหน่อยหนึ่งเพราะว่า
ค่ะ ๆ ๆ
พ คุณเป็นคนดูแล
อืม
คุณเป็นคนที่ยังแข็งแรง ยังสื่อสารได้ ยังอะไรได้
อืม ๆ
แล้วก็ผู้ดูแล
อืม
อย่างที่บอก ถ้าผู้ดูแลเองเครียดเอง เอ่อ มีเรื่องในใจเยอะมาก ๆ เองเนี่ย พลัง อะ ถึงว่าจะ การกระทำจะดี ทุกอย่างดี
อืม
ดูเหมือนกาย ทางกายดี
อืม ค่ะหมอพูดถึงคนดูแลคนพิเศษเนาะค่ะหมอ
อือฮึ
คือบางทีเนี่ยคนที่ดูแลคนพิเศษอาจจะไม่ใช่คุณพ่อคุณแม่โดยตรงก็มี
อืม
อาจจะเป็นคุณปู่ คุณย่า คุณตา คุณยาย ซึ่งคุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะต้องไปหาเงินหาทองมา ม เพื่อมาดูแล อย่างเงี้ยค่ะ เขาจะต้อง เขาถูกเยียวยาแบบไหน มันถึงจะแบบมีพลังชาร์จได้มากขึ้นไหมคะ?
เอ่อ โดยทั่วไปโดยหลักการนะ ไม่ว่าคุณจะดูแลเด็กพิเศษ ดูแลคนพิการ ดูแลผู้สูงอายุที่อยู่ที่บ้านในฐานะที่คุณเป็นคนดูแล
อา
สิ่งที่คุณต้องมีนะคะ จำไว้เลยนะ คุณต้องมีเวลาพักค่ะ
อ๋อ หนูเข้าใจว่าความอดทน
<chuckles> โอ๊ยคนเขาอดเขาอดทนอยู่แล้ว
ไม่ใช่ อดทนอยู่แล้ว <chuckles> อา ๆ
ยิ่งหมอจะเจอคน คนดูแลในฐานะลูกที่ดูแลคุณพ่อคุณแม่เนี่ย เรียกว่าเครียดมากค่ะ
อืม ๆ
คือพ่อแม่ที่ดู ดูลูกพิการ ดูลูกป่วยเนี่ย ก็เครียดมากอยู่แล้วนะแต่พอเราโตขึ้นมาแล้ว
อือ ๆ
ท พ่อแม่ที่กำลังป่วย แล้วกำลังจะจากเราไปเนี่ย เราก็เครียดมากอีกทีหนึ่ง
อื
เพราะฉะนั้นก็ยิ่ง
ม ๆ ๆ
ยิ่ง ยิ่งมีความรู้มาก ยิ่งใส่ใจมาก ยิ่งกดดันกันมาก
เออ แปลกเนาะหมอ แล้วบางทีไม่กล้าพักด้วยนะ
อืม
กลัวว่าเหมือนเราทิ้งเขา
ใช่ ประมาณนั้น ซึ่งก็เลยต้องชวนกันน่ะ หมอก็เลยว่า
อืม
เนี่ย คุณต้องมีเวลาพัก คุณต้องรู้ เรียกว่า รู้จักความ <chuckles> รู้จักความ
รู้ลิมิต
รู้ลิ เอ่อ รู้ ร รู้ข้อจำกัด รู้ว่า รู้ว่าถึง คือ <tsk> คนนั้นเราก็รักห่วงใยน่ะดีงามอยู่แล้วล่ะ
อืม
แต่เราก็ต้องเข้าใจความเป็นมนุษย์อะของตัวเราเองด้วย
อืม
ว่าเราเองก็มีกำ ระยะเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวันเท่านี้
อืม ๆ
อ่า เราก็มีแค่ สอง มือ สอง เท้าเท่าเนี้ยแหละ
อืม ๆ
มันก็ทำได้เท่านี้แหละ
อืม ๆ
เออ
คือบางทีเราไม่ปลง เพราะเรารู้สึกว่าเราจะเป็นลูกที่ดีไหม เป็นลูกกตัญญูไหม เราจะ อะไรอย่างเงี้ยหมอ มันจะมีเรื่องเรื่องใช่มันจะมี
คิด มันจะคิดอยู่ในหัวตลอดเลยซึ่ง ส ก็เป็นความจริงนะ จริง ๆ เวลาหมอเจอคนไข้ที่
อืม
เป็น ผู้ดูแลพ่อแม่เนี่ยเขาก็
อืม ๆ
เครียด เครียดมาก ๆ ก็เลย ยังไงก็ต้องกลับมารู้ข้อ ข้อจำกัดและความเป็นจริงของชีวิต ความเป็นจริงคือ
อืม
ทุกคนย่อมเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป
ค่ะอืม
ค่ะ เรามีโอกาสได้ดูแลท่านก็ดีงามมากแล้วค่ะ
อืม ๆ
แต่ว่าอย่าไปคาดหวังความสมบูรณ์แบบ
อืม
พ่อแม่รักฉันมาตลอด ดูแลฉันดีมาก ฉันก็ต้องดีมาก
อืม
ๆ มาก ๆ มาก ๆ กลับไป
อืม
ซึ่งมันก็ดีมากที่อยากจะดีมาก แต่ว่ามันไม่มีคำว่าสมบูรณ์แบบจริง ๆ
อืม
ค่ะมันก็คือตามความสมควรของสิ่งนั้น
อืม
ตัวอย่างของความสมบูรณ์แบบแล้วเป็นปัญหา เช่น พ่อแม่เป็นเบาหวาน ความดัน อะไรอย่างงี้ ใช่ไหม โอ้โฮ ลูกอยากได้ความสมบูรณ์แบบ นี่จำกัดอาหารหมดทุกอย่างเลย หนูทำอาหารมาแล้วไป
อือ ๆ ๆ
ๆ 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 กินตามนี้สิ
อืม นี่เป็นความหวังดีล้วน ๆ เลยนะคะ
อาแต่ว่า
<chuckles>
พ่อแม่ไม่ชอบน่ะเบื่อ
อา
หรือว่าไม่ปรารถนาสิ่งนี้
อืม
แล้วก็ไม่อยากให้ลูกเหนื่อยเกินไป แล้วอยากกินของถูกใจบ้างได้ไหม
อืม
กลายเป็นทะเลาะกัน
อืมๆ อืม
อืม
ก็กลายเป็นว่าไอ้ความห่วงใยที่มันเกินไป
อืม
ไม่มี ไม่มีบาลันซ์ของมัน มันก็ทำให้เครียดกันทั้งบ้าน
ใช
ไปเครียดแล้วเนี่ย
่
ต่อให้ยาดี อาหารดีก็ไม่มีประโยชน์นะหมอ <chuckles>
ใช่แล้วจะบอกว่าอย่างงั้น คือยาดี อาหารดีมันก็ดี แต่ว่า
อืม
ถ้าความเครียดมาเมื่อไหร่เนี่ย มันดูเหมือนจะเอาชนะทุกสิ่ง
โอ้ ใช่ค่ะหมอ
ค่ะ
มันอยู่เหนือ
ใช่ ก็
โอ้โฮ ซื้อยามาเป็นพันเป็นหมื่นก็มีนะบางที
ก็ ใช่ เจอกันตลอดเลย ลูกกตัญญูทั้งหลายเนี่ย
อืม
ยาจะแพงทั้งนั้นเลยค่ะ
<chuckles> ใช้เงินใช้เงินซื้อ ใช้เงินดูแล
ใช่ค่ะ เพียงแต่ว่าลืมไปว่าสิ่งที่สำคัญในการรัก การรักษาโรค จริง ๆ แท้จริงและดีงามมาก ๆ ไม่ต้องใช้เงินสักบาท
อืม คือจิตใจใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ทำให้เราสมดุลชีวิตของเรา
อืม
สมดุลชีวิตของเขา คือเราเองก็ต้องดูแล
อืม
เชื่อว่าลูกหลายท่านก็ต้องมีแบบครอบครัวของตัวเองมีงานของตัวเอง
อืม
มีสิ่งที่ต้องทำด้วย
อืม
เพื่อตัวเองที่เรารักบ้าง
อืม
บทบาทหนึ่งให้พักเนี่ย เพื่อให้ไปทำสิ่งที่รักนะ
อืม
ไปแต่งหน้าทำผมบ้าง
อืม
ไป ไปมีตติงกับเพื่อนบ้างไปธนาคารบ้างไปพักผ่อนบ้าง
อืม อืมๆ
ซึ่งคนดูแลจำนวน จำนวนมากจะ จะไม่มีเวลาพักเลยบี
ไม่กล้าพักกลัวผิด
ด้วยส่วนหนึ่ง แล้วก็กลัว เอ่อ คนที่มาดูแลแทนจะไม่เข้าใจ
อาๆ
กลัวนู่นนี่นั่น
ๆ
แล้วก็เป็นห่วงมาก ๆถึงฉันจะออกไปกินข้าวกับเพื่อนก็กังวลมากเลย
อืม
เอ๊ะ จะนู่นแม่จะยังไง มันจะคิดอยู่ตลอดเวลา ซึ่ง
อืม ๆ
ไม่ควรตกอยู่ในอารมณ์นี้ค่ะ
อืม เพราะฉะนั้นคุณหมออนุญาตแล้วนะคะ ให้คุณพัก
ให้พัก
ให้พักอืม
ค่ะพัก พัก ตัวคุณต้องพัก แล้วก็ถ้าจะดีมากขึ้น คือมีคนที่คุณวางใจมาเปลี่ยนคุณบ้าง
อืม
สัปดาห์หนึ่งขอวันหนึ่ง สัปดาห์หนึ่งขอครึ่งวัน
อืม
หรือว่าในแต่ละวันขอสักชั่วโมงหนึ่ง
อืม อืม
ที่คุณจะได้ไปอาบน้ำแต่งตัวสบาย ๆ ทำหน้าทำผมที่คุณต้องการ
อืมๆ
ไปเจอเพื่อนของคุณบ้าง
อืม
มันต้องมีโอกาสอะไรแบบนี้บ้างคือการพักสำคัญมาก
อืม อืม
หนึ่ง เป็นคน ก คนดูแลคนอื่นต้องมีเวลาพัก สอง
อืม
คุณต้องมีเพื่อน
อืม ๆ
เอาไว้คุยไว้ปรึกษา
อืม
อ่า พ่อแม่ฉันป่วยเป็นแบบนี้ พ่อแม่เธอเป็นสมองเสื่อมเหมือนกัน คุยกัน
อือ ๆ
โอ๊ย ฉันมีลูกพิการเหมือนกันเลย พาลูกเข้าโรงเรียนที่ไหน
อือ ๆ
อะไรยังไง มีเพื่อนคุย
อืม
การมีเพื่อนสำคัญมากค่ะ เพราะมันได้แบ่งทุกข์แบ่งสุขกัน
อืม อืม
แนะนำวิธีการ แล้วก็มันเห็นใจง่ายอยู่แล้ว เพราะว่า
อือ ๆ ๆ
ร่วมเหตุการณ์เดียวกัน
อื
คือต้องดูแลคนอื่นเหมือนกัน
ม อืม
เป็นคนดูแลคนอื่น หนึ่ง ต้องมีเวลาพัก
อืม
สอง คุณต้องมีเพื่อน
เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่ามีโอกาสได้พบเจอคนที่จะต้องไปดูแลคุณพ่อคุณแม่
อืม
หรือคนพิการ หรือคนพิเศษอะไรต่าง ๆก็มีโอกาสก็คอนแท็กต์กันไว้
อืม ใช่ กลุ่มเพื่อนสำคัญมากนะคะ
อืม
ลองดูถ้าสังคมไหนพื้นที่ไหนยังไม่มีชวนสร้าง
อืม
ลงกลุ่มกันเองอะไรก็ได้ ลองดูนะคะ
อืม
และข้อสุดท้ายค่ะ คุณต้องมีพวกค่ะ
อืม
พวกหมายถึงเนี่ยบุคลากรสาธารณสุข บุคลากรทางด้านหน่วยงานต่าง
อืม
ๆ ที่จะเกี่ยวข้อง
อืม
ทำยังไงจะมีพวกให้ความรู้ความเข้าใจแบ่งปันประสบการณ์ให้โอกาส
อืม
เอ่อ ลูกฉันพิการจะเข้าโรงเรียนยังไงที่ไหน มีเงินคนพิการไหม สิทธิพิเศษต่าง
อืม
ๆ มีอะไร โอกาสต่าง ๆ พวกสห สาขาวิชาชีพนักต่าง ๆ ในโรงบาล
อืม
ในโรงพยาบาล ในศูนย์การศึกษาต่าง ๆ ต้องมาช่วยด้วย เพราะนี่สำคัญเหมือนกันที่จะทำให้การบำบัดเยียวยารักษามันไปได้ด้วยดี
อืม อืม
พรรคเพื่อนพวก
แต่จริง ๆ คำว่าเป็นพวกนี่คุณหมอมันน่า มันน่าสนใจตรงที่ว่า อย่างเราอะบางทีเราไม่ได้ ไม่ได้ทำหน้าที่นั้น ๆ อย่างงี้ใช่ไหมคะ
อืมๆ
อย่างเราประชาชนคนทั่วไปแล้วเราเห็น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ๆ
เราจะมีส่วนร่วมที่จะไปเป็นพวกกับเขา หรือว่าจะเป็นตัวเชื่อมให้เขาได้อย่างไรบ้าง
โอเค อย่างแรกประชาชนทั่ว ๆ ไปอย่างเรา <chuckles>
อืม
ให้โอกาสกันก่อนค่ะเออให้โอกาสก่อนนะว่า
อืม ๆ
โอ้ เขา ให้โอกาสเพื่อให้ความเห็นใจมันเกิดว่า
อืม ๆ
คนคนนี้เขาทำงานกับเราเนี่ย โอ้ เดี๋ยวเขาต้องไปดูแลแม่นะอา
อา
ถ้าเขาจะลาบ้างมาสายบ้างเนี่ยก็เห็นใจกันหน่อยอา
อืม อืม ๆ
ลูกเขา หมอเพิ่งไปเจอเพื่อนร่วมงานคนหนึ่ง ลูกพิการ สอง คนเลย
อือ ๆ ๆ
โอ้โฮ มันแบกรับภาระเยอะขนาดนี้
ใช่
อะไรที่พอยืดหยุ่น
อืม
พอทำให้เขาใช้ชีวิตอย่างส ส สบายใจมากขึ้นก็น่าจะทำเนาะ
อืม
เห็นใจกัน แล้วก็ให้โอกาสกันแล้วก็
อืม
มีพลังงานอะไรที่ท่านให้ได้ก็ให้
อืม
ให้ความรักความห่วงใยความเข้าใจความเห็นใจ ให้ทรัพย์สิน
อืม
ให้โอกาส
อืม
ที่สำคัญอย่าไปซ้ำเติม
อืม ๆ
เอ่อ หมอเจอคนดูแลที่เขาเหนื่อยมาก ๆ คือญาติพี่น้องซ้ำเติมเขา
อืม
เป็นกรรมของเธอนี่แหละ เธอถึงมีลูกเป็นอย่างงี้
<chuckles>
เห็นไหม
เออ เห็นบ่ล่ะนั่น <chuckles>
โอ๊ ย แบบ โอ๊ย ไม่ได้เลยนะ มัน มันมีแต่เป็นพลังด้านลบที่มีต่อกัน
อืม
อย่าไปทำอย่างงั้นเลยนะคะ ถึงเราอาจจะโกรธแค้นเขามาก่อนแต่ปางใดก็ตาม แต่ว่า
อืม
มัน มันไม่ใช่สิ่งที่ดีหรอก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นสรุปแล้วเห็นอกเห็นใจกันก็ยังจำเป็นมาก ๆ อยู่ในสังคมเราไม่ว่าจะเป็นเด็กพิเศษ
ใช่ๆ
คนพิการ หรือว่าคนพิเศษของเรา
ใช่ ใช
คนใกล้ชิดของเรา
่
อย่างเงี้ย บางครั้งมันก็มีดิ่งดาวบ้างอะใช่ไหมคะบางทีเราก็ยังดิ่งดาว
ใช่ๆ
เราก็อยากให้มีคนที่คอยให้คำปรึกษาเราเลย ใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
อืม คนอื่นก็จะเหมือน ๆ กันแหละค่ะ คุณผู้ฟัง
เหมือนๆกัน
ค่ะ
อืม
หมดเวลา เวลาหมดค่ะคุณหมอ สำหรับรายการ เฮลท์ตี้คลับ คลับของคนรักสุขภาพนะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ วันนี้บีบุญสิริ จึงจรัสทรัพย์ และหมอกระต่ายแพทย์หญิงวนาพร วัฒนกุลขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ